กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเล็บเปยนะครับนะ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับรีวิว การ์ดนะครับซึ่งเป็นการ์ดขวัญใจสายฟาร์มนะครับนะสายฟาร์มผ้าผีนั่นเองนะครับก็คือการ์ด Zombie Master เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่โคตรจะแหลมเลยล่ะนะครับสำหรับสายฟาร์มนะ นะครับตัวนี้นะครับการ์ดตัวนี้ก็คือ เมื่อเรากำจัดซอมบี้ได้นะครับทุกครั้งที่กำจัดซอมบี้ได้โดยการโจมตีประชิดนะครับเราจะได้ SP คืนมา 5 หน่วยนะครับนะเรียกได้ว่า ใช้ในการที่จะทำให้ประหยัด SP นั่นเองนะครับเราค่าสมมุติว่าเราแทง monster ไป เท่าไหร่อะ แทงไป 2 ครั้งนะครับ2ครั้งสมมุติเราใช้Holy นะครับเลเวล10ไป 2 ครั้งเนี่ยก็จะเสีย SP ไป 40 ใช่ไหมครับนะแต่ว่าเราใส่การ์ด Zombie Master นะครับใส่ Zombie Master ไป 3 ใบนะ ทีนี้ ถ้าใส่ 3 ใบเนี่ยเราจะได้คืน SP มา 15 หน่วยนะครับนะนั่นหมายความว่าเราจะใช้ SP ในการกำจัด พวกซอมบี้ตัวเวทนะครับผีปากกว้างนะครับใช้แค่เพียง 25 แต้มนะครับในการ กำจัด monster นะครับนะ แล้วก็มีกิมมิคพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดเรา ใช้ skill Holy Cross นะครับในการกำจัด monster วิธีที่จะทำให้ประหยัดที่สุดนะครับก็คือ เราต้องดูเลือดของ monster ครับอย่างเช่นไอตัวเวทนะครับผีปากกว้างเนี่ยมันมี HP อยู่ประมาณ 11,000 นะครับนะ เราก็ต้องแทงให้ได้ เราแทงได้ไม่ถึง 11,000 แน่นอนนะครับสมมุติว่าเราแทงไม่ถึงนะครับเราก็ต้องแทง2ทีนั่นหมายความว่า เราต้องแทงให้ได้ใน damage ประมาณ 5,900 ถึง 6,000 นะครับเพื่อที่จะทำให้แทง2ทีตายนั่นเองนะครับซึ่งเลเวลในการใช้ Holy Cross นะครับก็จะมีเลเวล ถึงเลเวล10นะครับซึ่งผม test ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกนะครับว่าถ้าใช้เลเวล10จะแทงได้แรงประมาณเท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเวล10แทงได้เท่าไหร่ มอนไปไหนหมดวันนี้นี่ไงนะครับ 7,000 นะครับเห็นไหม ผมแทงเวล10ประมาณ 6,700 ถึง 7,000 นะครับนะ นั่นหมายความว่าถ้าผมลดลงไป เป็นเลเวล9ล่ะผมเอาเลเวล9นะครับมาแทง ก็ตายนะครับนะ เหลือที่ประมาณ 6,000 นะครับ 6,400 นะครับ ยังเกินอยู่นิดนึง แล้วผมเอาเวล8แล้วกันนะครับ เวล9ใช้ SP 19 นะครับนะ เวล8ใช้ SP 18 นะครับ เรียกได้ว่าประหยัดไปอีกนิดนึงนะครับ นะเวล8ยังตายอยู่นะครับ แทง2ทีตายนะครับ นั่นหมายความว่า ผมใช้แค่เวล8ก็เพียงพอต่อการฆ่า ผีปากกว้างแล้วนะครับนะ เป็นการประหยัดไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะแทง2ที นะครับ เราเอาเวล8ก็พอ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับว่าค่า Attack ของคุณนะครับนะคุณใส่หอกบวกเท่าไหร่มีของบวก Attack เพิ่มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง กะให้พอดีนะครับ ว่าใช้เลเวลไหนในการประหยัดนั่นเองนะครับนะแล้วก็เทคนิคการประหยัดแบบนี้เนี่ย ยังสามารถใช้ในการ เก็บ monster ตัวอื่นได้นะครับ ลดเลเวลของ skill ที่ใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละตัวนั่นเองนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาโฟกัสเรื่องของ SP ที่ได้คืนมานะครับ และความประหยัดนะครับ ว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อใส่การ์ด Zombie Master ในหอกบวก7นะครับนะ มันจะประหยัด SP สักแค่ไหนนะครับ เราลองมาดูกันเลยนะครับนะ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับการฟาร์มนะครับ การฟาร์ม อันนี้ผมใช้เวล8นะครับ เวล8แทง2ทีนะครับ แทง2ที นะครับ เก็บ tele เก็บ นะ teleport หาเป้านะครับ ไม่เจอปุ๊บ tele ใหม่ นะครับ อันนี้มาฟาร์มนะครับ ดูที่ SP เป็นหลักนะครับ นี่ SP มันลดอยู่ใช่ไหม เราก็จิ้ม monster ตัวธรรมดาไปด้วย นะก็ได้ขึ้นมา 15 ด้วยนะครับ เวลาเจอ monster ธรรมดา จิ้มไปสักหนึ่งทีก็ตายแล้วครับนะ เรียกได้ว่าประหยัดจริงๆ จังๆ เลยล่ะนะครับ ยิ่งเอามา combo กับหมวกไลเวิร์ดนะครับ ซึ่ง มีโอกาสที่จะดูด SP นะครับนะ1กัมเนี่ย บางทีผมก็ ดูด SP ได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับนะ เรียกได้ว่า SP ไม่หมดง่ายเลยครับ อยู่ยาว นะครับ อันนี้เป็นแบบสายฟาร์มน่าจะรู้กันนะครับว่าเราแบบรีบฆ่าให้เร็วนะครับ แล้วก็ เก็บขยะแล้วก็วิ่งนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าไม่เดินเดินสัก 2-3 วิไม่เจอมอนแล้วก็ teleport นะครับ นะ ไม่เจออีกเราก็ tele อีก นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะสังเกตว่า SP ผมแบบลดไปนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย นะยิ่งใช้หมวกซาฮาเร่งด้วยนะครับ เร่ง skill ด้วย บางทีนะครับผมถึงขนาดที่ว่า ไม่แทบจะไม่ได้เดินกลับเลยครับเอาใครตีหล่นไว้วะเนี่ย ลาบลอย เยี่ยมไปเลยล่ะ มันไปไหนหมดวะเนี่ยต้องอยู่ขอบๆแน่เลย นะอยู่แมปนี้ระวังด้วยนะครับบางทีเดินๆแม่งเจอบอสซะงั้นเลยนะครับ ลงเวท ผมนี่เดินไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับเวทลงนี่โดดหม่งเลยลานะครับเรียกได้ว่าเลือดบกวาบๆเลยล่ะครับนะ บางทีนอนแงกไม่รู้ตัวนะครับ นะSP เห็นไหมครับเรียกได้ว่า สบายๆเลยล่ะอยู่ยาวนะครับอยู่ยาว สายฟาร์มนี้ห้ามพลาดนะครับด้วยประการละ เช่นนี้นะครับนะ แต่ว่าการ์ดใบนี้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับแพงอยู่นะ เนื่องจากว่ามันต้องน่าจะเป็น monster ในดันบ้านหรือเปล่านะครับนะเพราะฉะนั้นอาจจะแพงนิดนึงนะครับ ก็ไม่นิดนะ <laughs> ก็ไม่นิดนะเนี่ย SP ยังไม่หมดเลย เจอ monster กากๆจิ้มไปสักทีหนึ่งนะครับนะก็ได้มา SP มาอีก15นะครับ เจอซอมบี้ธรรมดานี่ จิ้มไป SP ได้คืน15ผมว่าเยี่ยมไปเลยล่ะนะครับ นะอยากคุ้มก็แนะนำนะครับกดกัมนะครับกดกัม อันนี้ผมไม่ได้ test กดกัมให้ดูนะครับแต่ว่า ผม ใส่ Zombie Master นะครับ กัมหนึ่งผม test ละกัมหนึ่งได้ประมาณ300ผ้าผีนะครับ300ที่ถ้าเกิด ไม่ใช้ Zombie Master นะครับผมต้องกลับไปโอน SP นะครับนะต้องกลับไปโอน SP มันก็จะช้าลงนะครับ1กัมจะได้ประมาณ200 230 250นะครับอันนี้ใช้ Paladin นะครับนะใช้ Paladin เรียกได้ว่ามันจะไปเสียเวลาตรงการเดินกลับไปเอา SP นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าผมใช้ Zombie Master เนี่ยไม่ต้องกลับไปเอา SP เลยครับ นะ กับถ้าเกิดผ่านไปทาง พิษนะครับถึงจะแวบไปเอา AB บ้างนะครับแค่นั้นเองนะครับเรียกว่าไม่ต้องโอน SP ก็ได้ นะ มันทำเวลาครับนะ1กัมถ้าเกิดเราไม่กลับไปเอา SP เลย มันก็จะทำให้แบบ เราทำได้ หลายชิ้นนะครับนะ300ใน30นาทีนะครับ300ชิ้นผมว่าก็โอเคนะ อย่าลืมนะครับว่า Paladin นะครับหรือ Crusader เนี่ย ไม่ใช่อาชีพที่ขโมยของได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ สุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวก Stoker นี่จะพิเศษนิดนึงครับเพราะว่า steal ของได้นะครับ นะใส่การ์ด Zombie Master ได้เช่นกันนะครับ นะแต่ว่าต้องเป็นพวกสายอาวุธประชิดนะครับถ้าเป็นสายธนูนี่ ก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะ ใส่ธนูโบนี่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ นะใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับบอกเพื่อนๆได้ นะครับ นะเนี่ยถ้ากลับมานะครับมันก็มาโอน SP อันนี้ SP ผมแบบหายบกไปไม่ถึงครึ่งนะครับนะแม่งอย่างหนักบกนะใช้คำว่าบกลดไปไม่ถึงครึ่งนะครับนะเรียกได้ว่า ลดไปนิดเดียวครับ นะ นะก็เป็นประมาณนั้นแหละนะครับนะเดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลนิดนึงนะครับ นะ ซึ่งการ์ดที่แนะนำในวันนี้นะครับก็คือ Zombie Master นั่นเองนะครับนะ ทุกครั้งที่ฆ่า monster ได้จะได้รับ SP คืนมา 5 หน่วยนะครับแล้วก็ใส่ 3 ใบก็ได้คืนมา 15 นะครับเราลดเลเวล ในการโจมตีพวก เวทตัวปากผีปากกว้างลงให้เหลือเลเวล 8 นะครับเพราะว่าผม ใช้ในการฆ่าได้พอดีนะครับก็ประหยัดได้อีก 2 หน่วย นะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับนะแทบไม่ได้กลับมาเอา SP เลยล่ะนะครับก็ทำให้เราฟาร์มได้ยาวขึ้นนะครับก็ได้เยอะขึ้นนะ ใครที่เล่นสายฟาร์มนะครับก็ลอง ไปพิจารณาดูนะครับว่าดีเยี่ยมแค่ไหนส่วนใครมีไอเดียอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆได้ที่คลิปด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Enjoy Indy นะครับ นะสาระ นะครับช่องนี้มีแต่สาระเรื่อยๆนะครับนะ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม